ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนิสาสุรินทร์แก้วนะคะ เป็นครูโครงการเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์เจ็ด งานภารกิจหลักของครูคืนถิ่น หรือว่าครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นก็คือ นำความรู้ท้องถิ่นมาใช้ในการจัดการการเรียนรู้ สิ่งที่คุณครูหน่วยทางภาคเหนือเขาฝากฝังนะคะ ดังนั้นในฐานะที่เป็นครูคืนถิ่นครั้งแรกนะคะ กลับมาสิ่งที่เราสนใจก็คือ ดูว่าพื้นฐานของโรงเรียนเรามีอะไรบ้าง ปรากฏว่าค่ะโรงเรียนเจ้าพ่อหลวงฐานเจ็ดค่ะ ตั้งอยู่บนดอยแม่สามนะคะ ประกอบด้วยสองหมู่บ้านค่ะ คือแม่สาน้อยกับแม่สาใหม่นะคะ เป็นชนชาติพันธุ์เผ่าม้งนะคะ อันดับแรกนะคะ สิ่งที่ต้องการให้ทุกคนเข้าใจว่า เอ๊ะ ทำไมเป็นม้งมีอะไรดีบ้าง ในฐานะที่เป็นครูคืนถิ่นเราก็ต้องมองว่า เอ๊ะ อะไรที่มันขาดหายไป สิ่งที่ขาดหายไปคือองค์ความรู้ของเขาค่ะ เขามีองค์ความรู้คือการปักผ้าม้ง แต่เขาไม่มีผลงานที่เป็นรูปธรรมให้เห็นอย่างชัดเจน สิ่งที่ดิฉันได้ฝากฝังก็คือ พานักเรียนค่ะ เข้าโครงการกับสมาคมชนเผ่าแห่งประเทศไทย หรือเรียกว่า เอ็ม เปก นะคะ สมาคมค่ะจะได้เงินงบประมาณสนับสนุนนะคะ จากโครงการหลายๆที่นะคะ โครงการที่เขาให้นะคะ โดยว่านักเรียนของเราค่ะ ต้องไปเขียนโครงการเอง เขียนสด พูดสด รายงานสดนะคะ อย่างตรงนี้นะคะ เมื่อนักเรียนพูดเสร็จ ทางที่เป็นเจ้าของโครงการ เขาจะบอกว่าผ่านหรือไม่ผ่าน เมื่อนักเรียนผ่าน เราจะมาเริ่มค่ะ เริ่มมาคุยโครงการว่า แต่ละโครงการเราจะทำยังไงบ้าง เรามาวิเคราะห์ตามด้านวิชาทางสังคม การที่เราจะเรียนรู้รากเหง้าของเขาก็คือรู้จักแผนที่เดินดิน แต่ก่อนที่ที่จะเรียนรู้แผนที่เดินดินนะคะ ชุมชน บ้าน นักเรียนหรือผู้จัดด้วยเองนะคะ ก็ต้องรู้นะคะว่าเขาจะทำโครงการอะไร เขาจะเอาผลงานเขาไปทำลายหรือเปล่า เพราะความเข้าใจระหว่างชาวบ้าน ชุมชน ตัวครูเอง หรือแม้กระทั่งท่านผู้อำนวยการนะคะ ต้องรู้ว่าการศึกษาที่เราจะทำไปนั้น เราทำแล้วได้ผลประโยชน์อะไรบ้าง ถ้าทำแล้วเกิดผลเสีย จะเห็นชัดว่าชาวบ้านจะเกิดการต่อต้านทันที ดังนั้นค่ะดิฉันในฐานะในฐานะนะคะ คงเจ้าของโครงการนะคะ ก็คือให้ชาวบ้าน ปราชญ์ชุมชน นักเรียน และก็ผู้ที่อยู่เกี่ยวข้องกับโครงการนะคะ รวมทั้งผู้ใหญ่บ้านนะคะ มาประชุมกันในครั้งแรกนะคะ มาให้เข้าใจกันก่อน เมื่อทุกฝ่ายเข้าใจดังนั้น สเต็ปที่สองค่ะ ก็คือว่าให้นักเรียนวาดแผนที่ เริ่มแรกค่ะ นักเรียนเรามีปัญหาแน่นอนค่ะ เพราะเรียนอยู่ชั้นป สี่ถึงป หก นะคะ ไม่เข้าใจค่ะว่าแผนที่บ้านของเราเป็นยังไง อันดับแรกคือเราหา Google Map ค่ะ ให้เขาวาดโครงร่างก่อน หลังจากนั้นก็แค่คุยกัน คุยกันเพื่อรู้ว่าตำแหน่งไหนมีนักปราชญ์หรือผู้รู้ของเขา เมื่อเขารู้ว่ามีนักปราชญ์จริง ก็เดินไปเลยค่ะ เดินไปดูจริงนะคะว่าเขาอยู่ที่ไหน เด็กเขาลงไปจริง พอเดินไปปุ๊บเขาถึงเขียนแผนที่ออกมาได้ ดังแผนที่ตรงนี้นะคะ ใช้ความรู้ของวิชาภาษาไอของขออภัยค่ะ ใช้ความรู้วิชาสังคมศึกษาเกี่ยวกับแผนที่เดินดิน เนื่องจากความสำคัญชุมชน แผนที่เดินดินถือว่าเป็นการเรียนรู้รากเหง้าที่จริง เพราะว่าถ้าเป็นม้งไม่รู้เอาวัฒนไม่ไม่รู้ว่าจะเอาวัฒนธรรมม้งมาใช้ จะรู้เลยนะคะว่าเขาจะไม่สามารถรู้อนาคตของเขาได้เขาได้นะคะ เนื่องจาก ถ้าเราดูจริงๆนะคะรอยผ้าปักมันมีคุณค่ามีความหมายของมัน มันจะมีบ่งบอกถึงว่าทำไมเขาถึงลายนี้ขึ้นมา การที่เราทำแผนที่เดินดินตรงนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าผู้รู้เขาอยู่ไหน ผู้รู้เขาเรียนรู้ลายจากไหน แล้วลายเนี้ยเขามีเรื่องเล่าอะไร เด็กก็จะจดความหมายไว้นะคะ แล้วเราก็จะมาแปลงว่าสุดท้ายลายที่เขาเรียนรู้อ่ะมีลายอะไรบ้าง เมื่อเราได้นักเรียนจะเลือกเองนะคะ ผู้รู้นักเรียนเลือกเองมาห้าคน นะคะ เมื่อได้ห้าคนแล้วปุ๊บ ผู้รู้ค่ะ ก็จะสอนลายทุกลาย แต่สุดท้ายค่ะ นักเรียนจะเรียกลายเองนะคะ จะเห็นนะคะ สังเกตว่าลายนักเรียนนะคะ ที่เลือกส่วนใหญ่จะเป็นลายหอย หอยนี่หมายถึงความมั่งคั่งมั่นคงนะคะ เป็นหอยที่เลียนแบบจากหอยจักจั่น ลายที่เลียนแบบจากธรรมชาติอีกลายหนึ่งคือ ลายหอยตีนไก่นะคะ จะเหมือนไก่ เขาเป็นว่าเป็นพื้นฐานขั้นพื้นฐาน ถ้านักเรียนจะเริ่มปักให้ปักลายตีนไก่ นะคะ ลายที่ยากที่สุดในบรรดาตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าจะมีลายผีเสื้อ และลายดาวนะคะ ผีเสื้อก็เลียนแบบจากผีเสื้อนะคะ แต่ตรงเนี้ยจะเลียนแบบคือท่าทางของปีกที่ขยับไปขยับมา ลายดาวหมายถึงความสำเร็จและความมุ่งมั่น เมื่อนักเรียนเรียนรู้ว่าโอเคเราจะเรียนรู้เก้าลายแล้ว ผู้รู้จะให้นักเรียนนะคะ เลือกสองลาย สองลายเพื่อมาฝึกปัก ใช้เวลาหนึ่งเดือนค่ะ เมื่อนักเรียนปักได้แล้วนะคะ นักเรียนค่ะ ก็ต้องลอกแบบลายมาก่อน เหมือนเราเรียนกอไก่ขอไข่ไงคะ เริ่มแต่เติมตั้งแต่ต้นนะคะ ดังนั้นนะคะ เขาก็จะเริ่มนะคะลาย ลายที่เห็นนะคะ จะคือให้นักเรียนใช้สี สีหนึ่งคือแทนสีได้นะคะ นักเรียนคัดลอกลายออกมา แล้วก็ปักตามลายของเขา เมื่อนักเรียนปักจนถึงขั้นความชำนาญ แล้วผู้รู้ทั้งห้าท่านนะคะ ยืนยันว่านักเรียนสามารถปักลายต่อได้ นักเรียนจะได้ออกแบบลายจริง ก็คือครูจะใช้กระดาษ เอ สี่ นะคะทำเป็นอ่าเรียกว่าตารางเล็กๆจำนวนเกือบเจ็ดสิบห้าช่อง นะคะ ก็คือตรงนี้ นักเรียนจะออกแบบลายเอง ลายที่นักเรียนออกก็คือจะเห็นว่านักเรียนระหว่างชั้นป สี่ ถึงป หก ยังใช้ลายพื้นฐาน แต่นักเรียนมีนักเรียนมัธยมอยู่หนึ่งคนค่ะเขาจะมีลายแปลกพิสดารก็คือลายหอยแล้วก็ต่อยอดออกมา เมื่อนักเรียนออกแบบลายแล้วมั่นใจว่าทำได้ ให้ผู้รู้ตรวจสอบนะคะ เมื่อผู้รู้ตรวจสอบปุ๊บนักเรียนก็จะปักลายออกมา เราให้นักเรียนทำหนึ่งเดือนเหมือนเดิมนะคะ เมื่อเรียนทำตรงนี้เสร็จปุ๊บนี่ก็พักในส่วนงานของนักเรียน ขั้นตอนต่อมาค่ะ เนื่องจาก ภูมิปัญญานะคะ ถ้าไม่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร มันก็หายไปนะคะ เหมือนเราที่ว่า ทำงานตรงนี้แล้วมันไม่ได้คืนสู่ชุมชนจริงนะคะ ก็คือ ลายทุกลายนักเรียนจะเป็นคนบอกลายอยู่ข้างๆกับครูส้มนะคะ คุณครูก็จะใช้คอมพิวเตอร์ ใช้ Word ง่ายๆนะคะทำเป็นตาราง ทำเป็นขั้นตอนที่หนึ่งที่สองต้องต้องใช้สีอะไร อยากบอกว่าเล่มนี้นะคะ ใช้เวลาในการทำเกือบสองเดือน เนื่องจากเราไม่ใช่คนม้งโดยตรง และนักเรียนก็ไม่ได้เก่งคอมพิวเตอร์ ดังนั้นการบอกลายนะคะ นักเรียนก็ค่อยๆบอก เพราะมีขั้นตอนหนึ่งคือบอกลายผิด ก็ผิด เวลาปักออกมาคือรูปร่างก็จะเปลี่ยนไปนะคะ หลังจาก ทำลายนี้เสร็จเกือบสองเดือนแล้วนะคะ เราจะนัดผู้รู้นะคะครูพี่เลี้ยง ทั้งที่ครูพี่เลี้ยงที่เป็นของโรงเรียนแล้วก็ของชาวบ้านเอง มาตรวจสอบลายทั้งหมดทุกหน้าทั้งเล่ม ร่วมกันตั้งแต่เช้ายันเย็นนะคะ เมื่อลายถูกตรวจสอบนะคะ หน้านี้ค่ะจะเป็นตัวยืนยันค่ะ คือใบรับรอง ใบรับรองว่ารับรองผลงานลายปักบ้านมงแม่สาใหม่แม่สาน้อยนะคะ ก็คือชุมชนยอมรับแล้ว ก็คือจะมีลายเซ็นของปราชญ์ ปราชญ์ของผู้รู้นะคะห้าคน นักเรียนแกนนำหนึ่งคน ครูเจ้าของโครงการคือดิฉันเองค่ะหนึ่งครูพี่เลี้ยงทั้งฝ่ายทางโรงเรียนและชุมชนอีกหนึ่ง และที่ขาดไม่ได้ก็คือหัวหน้าชุมชน ก็คือผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบนะคะ ที่ได้การร่วมมือตลอดทุกครั้ง เมื่อได้ผลงานแบบนี้แล้วนะคะ ทางเราได้ศึกษานะคะคุยกับสมาคม เอ็ม เปก หรือว่าชนเผ่าแห่งประเทศไทยอีกครั้งเราได้จัดงานนิทรรศการขึ้นงานนิทรรศการเรามีอยู่สองครั้งค่ะคือจัดนิทรรศการในช่วงเดือนมีนาก็คือปิดภาคก่อนจะปิดภาคเรียนนะคะก็จัดนิทรรศการใหญ่ที่โรงเรียน ซึ่งเป็นการประกาศให้ชาวบ้านชุมชนผู้ปกครองทุกคนที่มาโรงเรียนเห็นผลงานของนักเรียน สองก็คือ นิทรรศการชนเผ่านะคะทั้งเก้า เก้าชนเผ่าแห่งประเทศไทยนะคะจัดโดย เอ็ม เปก โดยมาจัดที่ รีสอร์ทตรงข้ามสวนพฤกษ์นะคะเขาจัดห้าวันสี่คืนส่วนคืนที่สี่จัดที่โรงเรียนเจ้าพ่อหลวงธรรมเจ็ดเป็นการโชว์ผลงาน โดยที่ว่านักเรียนของเรา จากเด็กที่ไม่กล้าพูดก็พูดนะคะกล้าแสดงออกถือว่า เป็นการส่งเสริมชาติพันธุ์ของเขาไปในตัวนะคะ แล้วในแล้วในตรงนั้นนะคะจะเห็นว่า นักเรียนของเรานะคะ ได้พูดแล้วก็ไปถูกตานักข่าว นักข่าวตัวน้อยของ ที บี เอส นะคะ นักข่าวก็ กลับมาขอทำจัดข่าว เกี่ยวกับปักผ้ามงนะคะเพื่อไปเผยแพร่อีกต่อไป แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราได้ใช้ความรู้นะคะภาษาไทย ประกอบกับวัฒนธรรมมงก็คือเราสอนนักเรียนเขียน storyboard นะคะเกี่ยวกับภูมินามของปักผ้ามงนะคะ ซึ่ง นักเรียนเขียนว่าภูมิวัฒนธรรมนะคะปักผ้ามงซึ่งผลงานตรงนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนทำนะคะโดยผลงานนี้จะเล่าเกี่ยวถึงประวัติความเป็นมาทำไมถึงต้องทำ เขาก็จะเล่าว่าตั้งแต่ที่เขาทำก็คือไปทำแผนที่เดินดินหาผู้รู้ ประหนึ่งเป็นการเล่าเรื่องของโครงการเราไปในในตัวนะคะเป็นการเผยแพร่อีกทางหนึ่ง ผลการประกวดเนี่ยค่ะได้รางวัลที่สามค่ะที่มชนะคะในวัน เปิดกล่องช็อกมช ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสอง สิ่งสำคัญนะคะที่คุณครูในฐานะครูมงนะคะสอนมาเกือบสามปี อยากบอกว่ามันไม่ยากไปเลยค่ะเพราะว่าสุดท้ายความรู้มันมีรอบตัวอยู่แล้วหรือว่าคุณครูจะจับวางความรู้ยังไง เพราะสุดท้ายอย่างพื้นฐานบอกไงคะแค่นักเรียนทำแผนที่เดินดินมันคือก้าวแรกของการที่เขาให้เขาอ่ะเกิดความภาคภูมิใจนะคะว่าฉันเป็นมงนะครูยังสนใจใครๆก็สนใจฉันมีคุณค่าอยู่ในตัว นะคะแล้วมงของเขาก็มีความหมายเสื้อผ้าของเขาจากเมื่อก่อนเขาบอกไม่อยากปัก แต่ตอนเนี้ยเขาปักแล้วเขาได้รายรายได้ขึ้นมานะคะเขาจะเห็นคุณค่า ดังนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือ ให้นักเรียนนะคะไปศึกษาภูมินามหรือภูมิหลังของตนเอง แล้วทุกอย่างจะบูรณาการนะคะ อย่างเห็นได้ชัดนะคะ โครงการม้ง ใช้ทั้งสังคม คณิตศาสตร์เรื่องจุดตัด ภาษาไทยเขียนเรื่องเล่าอะไรต่างๆ ศิลปะการงานอาชีพอยู่ในนี้หมด มันคือ best practice ที่บอกว่า ความรู้สู่ชุมชนโดยตัวของเราครูเป็นเพียงแค่ เรียกว่าเหมือนครูเกื้อหรือว่าผู้อำนวยการแค่นั้น แต่คนที่จะชักจูงความรู้อ่ะจริงๆ ก็คือตัวชุมชนเอง แล้วก็ตัวนักเรียน โดยที่เราจะเป็นแค่ตัวประสานงาน แล้วงานมันจะเกิดขึ้น แต่ที่สำคัญที่สุดในการทำก็คือการสร้างความเข้าใจ อย่างที่หนูบอกค่ะว่าโครงงานเนี้ยจะไปไม่รอดแน่ถ้าชุมชนแอนตี้หรือว่าชุมชนต่อต้าน สิ่งที่เราจะทำให้เข้าใจคือ เราต้องนึกถึงพื้นฐานของเขาใจเขาใจเรา เอาเขามาดูซิว่าเราทำแบบเนี้ยเขาชอบไหม เราต้องถามว่าก่อนเหมือนกันค่ะ ก่อนที่จะทำลายปักมา เราต้องถามว่า ลายตรงเนี้ยเราผิดแล้วมัน มันผิดจารีตหรือว่าบ้านเราที่ว่าผิดขึดหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ถ้าไม่มีปัญหาเราก็ทำได้นะคะ ดังนั้นคือสิ่งที่ฝากฝังว่าครูรุ่นใหม่คุณต่อไปนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ในฐานะครูคืนถิ่นนะคะ ครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นนะคะ เห็นชัดแล้วค่ะว่าสิ่งที่เราทำนะคะ ก็คือทำเพื่อชุมชน แล้วก็สมควรนะคะที่ว่าจะได้รับการสืบทอดต่อไปนะคะ แม้ว่าเราจะย้ายไปแต่ความรู้ก็ยังคงอยู่ นักเรียนก็ยังใช้ความรู้เราต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบ